วันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมปฏิบัติการ พี โอ ซี ชั้น สาม อาคารอำนวยการศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยนายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำส่วนราชการพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อรายงานความก้าวหน้าการพัฒนาและแก้ปัญหาคลองแม่ข่าจังหวัดเชียงใหม่ โดยโครงการชลประทานเชียงใหม่ได้รายงานผลการดำเนินงานด้านบริหารจัดการน้ำมีการผันน้ำจากคลองชลประทานแม่แตงสนับสนุนคลองแม่ข่าวันละ สี่หมื่นสี่พัน ลูกบาศก์เมตร นอกจากนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำในคลองแม่ข่าน้อยตำบลป่าตอสันผักหวานตอศพแม่ข่าในช่วงฤดูฝนเพื่อช่วยในการระบายน้ำความยาว หกพันสี่ร้อย เมตรปริมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ตันระยะเวลาดำเนินการประมาณ หกสิบ วันสำหรับการเก็บกักน้ำในพื้นที่เชิงดอยสุเทพของแหล่งน้ำต่างๆ เช่นอ่างเก็บน้ำแม่จอกอ่างเก็บน้ำแม่หยวกแก้มลิงมทบริษัท สามสิบสาม แก้มลิง น้องเขียวมีน้ำเก็บกักไว้ หนึ่งจุดสอง ล้านลูกบาศก์เมตรร้อยละเจ็ดสิบแปด สามารถสนับสนุนภารกิจจัดหาน้ำให้คลองแม่ข่าได้อย่างต่อเนื่อง ด้านคุณภาพน้ำได้บูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆที่มีพื้นที่ติดคลองแม่ข่าได้แก่อบต.ดอยแก้วเทศบาลนครเชียงใหม่เทศบาลป่าแดดโดยมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ได้ทำการศึกษาความเหมาะสมและออกแบบระบบรวบรวมน้ำเสียและปรับปรุงประสิทธิภาพระบายบำบัดน้ำเสียเพื่อปรับปรุงคุณภาพน้ำคลองแม่ข่าควบคู่ไปกับการการปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมอบจ.ได้ดำเนินการการสองโครงการ แปด จุดคือบริเวณบ้านแม่สาหลวงและหลังวัดพระนอนซึ่งจะแล้วเสร็จภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำหรับเทศบาลนครเชียง ใหม่อยู่ระหว่างดำเนินโครงการจำนวน สาม จุดประกอบด้วยบริเวณถนนรัตนโกสินทร์ประตูระบายน้ำช้างคลานระแกงและช่วงสะพานลำพูไหวถนนเวียงพิงและบริเวณถนนรัตนโกสินทร์ถึงประตูน้ำศรีดอนชัยและบริเวณชุมชนฟ้าใหม่ถึงถนนมหิดลระยะทางรวมมกว่า สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง เมตรความก้าวหน้าในการแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียและปรับปรุงภูมิทัศน์ในห้วงที่ผ่านมาเทศบาลนครเชียงใหม่ได้ดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์และเสร็จแล้วอยู่ระหว่างการดำเนินการปลูกต้นไม้ตามแนวคลองแม่ข่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้นายวีรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เร่งรัดในการดำเนินการเบิกจ่ายและดำเนินโครงการที่ยังมีความล่าช้าสืบเนื่องจากน้ำท่วมในช่วงฤดูฝนให้ดำเนินการเสร็จทันตามแผนส่วนด้านการมีส่วนร่วมและการสร้างจิตสำนึกมอบให้มีการขับเคลื่อนตามแผนการพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเชียงใหม่ได้ดำเนินการอบรมเยาวชนรักสิ่งแวดล้อมสี่รุ่นและกิจกรรมเสริมสร้างการตระหนักรู้ของชุมชนกับแปดอปทและด้านการจัดการที่อยู่อาศัยและปรับปรุงที่อยู่อาศัยของอชุมชนริมคลองพนักงานพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีกับคนในชุมชนริมคลองโดยเริ่มที่ชุมชนกำแพงงามที่เป็นชุมชนนำร่องสามสิบเก้าครัวเรือน โดยได้รับความร่วมมือด้านการออกแบบจากสถาปนิกล้านนาและมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เดิมจะมีการเริ่มก่อสร้างแล้วแต่ติดขัดในการกฎหมายซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการเจรจาโดยมีแนวทางในการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการลงพื้นที่ตรวจสอบและเร่งดำเนินการด้านสาธารณูปโภคเกิดขึ้นและละเสร็จตามแผนต่อไป สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน